สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนวาดรูปง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรา ให้เราเพิ่ม layer ให้เราใช้อันที่หนึ่งนะคะ วาดเป็นโครงหน้าเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เสร็จเลยนะ นี่ค่ะวาดเสร็จแล้ว ให้เราวาดโครงร่างแบบนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยให้เราเนี่ยทำให้รอยมันจางๆเนาะ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นเกี่ยวกับหมากับไก่ครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่ใช่แค่นั้นแล้ว
โอ้ย เยินยาก เอาเท่านี้นะจะเท่าไหนก็ได้เลย
กระจายไปเยอะมากถึงชุมชนคนรอบข้าง
ตามที่คุณถนัด
ถึงเรื่องของความปลอดภัยของตัวคนเองด้วย
และจากนั้นก็ค
รวมถึงเรื่องของสังคม่ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโซเชียลณตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆวันนี้เดี๋ยวขอเจาะลึกกันต่อเรื่องของ
อยๆทำอย่างนี้ ทำส่วนหัว ทำส่วนหัวแบบไหนก็ได้เลยนะคะ
ซากไก่
เพราะว่าถนัด
เพราะเมื่อกี้คุยกับคุณสุรินทร์ไปแล้วแหละสุรินทร์ก็พูดชัดเจนว่ามันไม่มีป้าถ่ายภาพไม่เป็น
วาดส่วนหัวแบบนี้
แล้วก็ไม่มีหลักฐาน แล้วก็ตอนที่ไอ้หลังไปกัดตอนที่ยิงเนี่ยมันมีการฆ่าไก่ถูกไหมครับ มีไหมตอนมีเลือดไหม ไม่มีเลยครับ ไม่มีแม้แต่กระทั่งตอนที่ร้อยเวรไปถ่ายรูปก็ไม่มีที่จะซากไก่หรือว่าอะไรที่จะนำมาเป็นหลักฐานว่าเป็นของหลังที่กัดมาเลยครับ คือเรายืนยันว่ามันอาจจะไม่ได้กัดด้วยซ้ำ
ใครอยากเห็นเพื่อนเราวาดรูปคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ หรอในระดับไม่ใช่ส่วนตัวของผมนะครับเพราะ
จะไปบอกพวกเขาให้ เพื่อนก็มีอยู่แค่ไม่กี่คนก็มีอิงฟ้ากัน
คือว่า ผมมองไม่เห็นหลักฐานเลยครับว่าเป็นหมาผมไหม
กันยาแล้วก
ซากไก่ณวันนั้นผมก็ไม่เห็น
็ คนนั้นน่ะคนที่เป็นกระต่ายอ่ะที่เป็น
มีคนเข้ามาในพื้นที่ หลังเกิดเหตุยิงเนี่ย
มีสีม่วงๆกับสีขาวอ่ะ
เยอะไหมครับ
นั่นแหละใครรู้ชื่อเขาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
เอ่อผม ไม่ไม่อันนั้นไม่ไม่ไม่ได้ติดต่อนะครับเพราะว่าผมก็ไม่กล้าที่จะข้ามเข้าไปดูอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเราไม่รู้จัก เราไม่รู้จักชื่อเขา
ผมก็ได้อยู่แค่ในเขตของผม แต่คุณยืนยันว่าไม่มีซากไก่ที่ไม่ภาพแน่นอนไม่มีครับร้อยเวรไปสำรวจไปหลังคุณก็ไม่มีครับเพราะว่าที่เขาบอกเนี่ยไก่ไม่ใช่ตัวเดียวไงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกว่าห้าสิบตัวซึ่งมันก็น่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นมาบ้างอยู่แล้วครับไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยครับ
ชื่อช่องเขาชื่ออะไรนี่แหละจำไม่ได้ เราจะวาดเป็น นักเรียนนะคะ ใครอยากวาดชุดอะไรบอกได้เลยนะ หรือใครอยากให้เราวาดชุดอะไรบอกได้เลย
ขอแวะไปที่อาการของเจ้าหลังเนี่ยครับ ถ้าถามตรงๆตอนนี้คือ
ชุดกระต่าย
เจ้าหลังเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นชุดกระต่ายเราไม่แน่ใจ
รอดชีวิตไหม
รอดชีวิตค่ะแต่ว่ามีโอกาสกลับ
ว่าให้วาด ชุดกระต่ายแบบไหนนะ
ค่ารักษาตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลประมาณเท่าไหร่นะครับ
เราไม่เคยทำล้มเหลวแต่เราก็แต่เราก็ไม่รู้อะ
ประมาณแสนแสนเจ็ดหมื่นนะ
เจ็ดหมื่น
ว่าว่าชุดกระต่ายแบบไหนถ้าเกิดคุณคอมเมนต์มาอย่า
ใช่แล้วตอนนี้ใครเป็นคนจ่ายค่ารักษาครับ
นี้เองค่ะ
ลืมบอกด้วยนะ
นี้เองค่ะ
เราเอาตังค์จากไหนหรือว่าเป็นตังค์จาก
ตังส่วนตัวแล้วก็คือแฟนเพจช่วยสมทบส่วนหนึ่งค่ะ
ครับคือผมเข้าไปในแฟนเพจของทางคุณนิชาเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีการรวบรวมรายชื่อเพื่อที่จะถอดถอนอสม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะขอลงละเอียดนิดนึงเมื่อกี้เราคุยกันไม่จบมีสายมาพอดี
ขาตรงๆแบบนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะก็คืออสมอะค่ะต้องมีความเมตตาโดยเฉพาะหน้าที่หลักของเขาอ่ะคือหน้าที่ส่วนหนึ่งของเขาอ่ะเขาจะต้องไปฉีดวัคซีนให้หมาแมวแต่เนี่ยคือเขาไม่มีความเมตตาต่อหมาแมวต่อหมาเลยก็คือ
โอ้ยลงสีผิด
ตั้งแต่เกิดเรื่องค่ะยังไม่เห็นเขาแสดงความ
อันนี้เราไม่ได้เป็นผู้เล่นมือใหม่นะคะ เราเล่นนานแล้ว
รู้สึกผิดหรือสำนึกผิดหรือ
แต่ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเราก็เลยลบแอปนี้ทิ้งและโหลดใหม่
บอกว่าสามีเขาผิดหรือแต่อย่างใดแต่เขาอ้างแต่ว่าไม่ผิด
อืม
แล้วก็เขาบอกว่า จะไม่มีทางที่จะช่วยค่ารักษาหลังแม้แต่บาทเดียว
เอาแบบนี้ดีกว่า
เขาบอกอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
บอกบอกจากทางไหนนะ
เห็นคุยในหมู่บ้านนะคะทางเจ้าของหมาบอก
คือผมเห็นในเพจเนี่ยในเพจก็จะมีคำพูดบางคำอยู่ด้วยที่บอกว่าอ่า
แบบนี้
อสมก็ปากแจ๋ว
สวยหู
ใช่
คือยังไงเราเราเคยคุยไหมหรือว่าเหมือน
ด้วย
ยังไม่เคยคุยค่ะแต่จากที่เจ้าของหมาเล่าให้ฟังก็คือเขาก็แบบ
ใครจะใส่ใครจะใส่ชุดแบบไหนก็ตามใจได้เลยนะคะ
ไปคุยทั่วหมู่บ้านค่ะแล้วก็ แบบคุยโวอะค่ะอารมณ์คุยโวว่าแบบเช่นการแจ้งความเพจอะไรเงี้ยว่าเพจแบบโพสต์ให้อสมเสียหายอะไรเงี้ยเขาก็ไปแจ้ง
ชุบชุบชุบ เราอยู่ปสองนะ
แล้วก็ไปนั่งคุยแล้วก็แกล้งทำใบ
เขียนไปเลยว่าเด็กนักเรียนปสอง
ใบแจ้งความ ลง เพื่อให้มีคนเก็บมาให้เพจดู
ครับ
ให้เพจรู้ว่าเขาแจ้งความเพจอะไรประมาณนี้
ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้เรื่องราวมันเหมือนกับเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวที่เคยรักใคร่กันดีด้วยนะครับก่อนเข้ารายการเนี่ยผมได้ถามคุณผู้ชมบอกว่ามารายการวันนี้เป็นไงบ้างพร้อมไหมคุณผู้ชมบอกว่าเอาจริงๆเนี่ย
เด็กนักเรียนชั้นปสอง
ไม่อยากมานะ เพราะกลัว กลัวอะไร
ใครอยู่ปหรือมอะไรคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ
กลัวเรื่องความปลอดภัย แล้วก็กลัวเรื่องแบบว่าการใช้ชีวิตต่อชุมชนนะครับ ยังไงฮะกลัวความปลอดภัยคืออะไรความปลอดภัยญาติอยู่ไม่ใช่หรอ
คือใครขี้เกียจระบายสีก็ไม่ต้องระบายเลยนะคะแต่เรา
เป็นญาติกันแต่ว่าผมผมอยู่คนเดียวแล้วเขาก็
ขี้เกียจระบาย เราก็เลยคิดว่าไม่ค่อยอยากระบายเท่าไหร่
ข่มขู่ผมอะไรผมอะไรอย่างเงี้ยตามที่เขาโพสต์อะไรเงี้ยครับก็ข่มขู่นี่
แต่ใครใครใครบอกอยากให้เราระบายสีคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
คุณยังไงกล่าวหาว่าข่มขู่เนี่ยอ๋อ ตาม ตามที่เขาโพสต์นั่นแหละครับอย่างเช่น
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ่าอย่างเช่นว่าเออเดี๋ยวเสร็จ
บุยบุย
เลิกแม่กูก่อนเดี๋ยวก็